ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ทางสำนักงานประมงจังหวัดนครนายกนะครับก็ได้เข้ามา ทำสื่อประชาสัมพันธ์นะครับในตัวของโครงการสินค้าและบริการเกษตรมูลค่าสูง1ท้องถิ่น1สินค้าเกษตรมูลค่าสูงนะครับวันนี้ก็อยู่กับทางประธานกลุ่มแปลงใหญ่นะครับผู้ เพาะเลี้ยงปลาดุกนะครับของจังหวัดนครนายกซึ่งเป็นปลาตุ้มนะครับก็ขออนุญาต แนะนำตัว เลยครับ
ครับสวัสดีครับผมสำเนา กอการเหนือนะครับประธานกลุ่มแปลงใหญ่ผู้เพาะเลี้ยงและอนุบาลลูกปลาดุกจังหวัดนครนายกครับ
ครับ
สถานที่ตั้งก็บ้านเลขที่250หมู่1ตำบลท่าเรืออำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกครับพิกัด GPS ก็สำเนาพันปลานะครับ
ครับในส่วนของ ฟาร์มกลุ่มแปลงใหญ่นะครับมีสินค้า ประเภทไหนมั่งครับที่เราจำหน่าย
สินค้าหลักๆที่เรา ขายในกลุ่มก็คือลูกปลาดุกที่ผ่านการอนุบาลมาแล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งมีหลายขนาดด้วยกันนะครับขนาด 1-2 นิ้ว 2-3 นิ้ว 3-4 นิ้วแล้วก็โตสุด 4-5 นิ้วครับ
ครับแล้วทางของกลุ่มแปลงใหญ่เนี่ยครับ ไม่ทราบว่าได้รับเกี่ยวกับของมาตรฐานฟาร์มอะไรบ้างหรือเปล่าครับ
มาตรฐานฟาร์มของลูกปลาดุกที่เพาะฟักแล้วก็อนุบาลแล้วก็มีปลาเนื้อที่สำหรับ จำหน่ายให้ผู้บริโภคมีทั้ง3ชนิดเลยครับ
ครับ ไม่ทราบว่าขนาดที่เราจำหน่ายนะครับยังยกตัวอย่างเช่น ปลาขนาด1นิ้วถึง2นิ้วราคาเท่าไหร่ครับ
ครับปลาดุกขนาด 1-2 นิ้วนี่ราคา50 สตางค์ครับ
แล้วถ้าเป็นช่วง2ถึง3นิ้วครับ
2-3 นิ้วก็60 สตางค์ครับ
แล้วถ้า ที่ใหญ่กว่านั้น
3-4 นิ้วก็70 สตางค์ 4-5 นิ้วก็80 สตางค์ครับ
ครับที่นี่มีจำหน่ายเป็นกลุ่มที่เลี้ยงปลาเนื้อด้วยใช่ไหมครับ
ครับปลาเนื้อด้วยครับแต่หลักๆก็คือลูกปลาเพราะว่าออเดอร์ค่อนข้างเยอะครับช่วงนี้
ครับ ครับครับครับ ครับในส่วนของ ทางกลุ่มแปลงใหญ่เนี่ยครับ มีจุดเด่นในการของปลาที่เราจำหน่ายอย่างไรบ้างครับ
ในส่วนของกลุ่มแปลงใหญ่เราเนี่ยมีการพัฒนาพ่อพันธุ์ซึ่งจะมีผลต่อการเจริญเติบโตและการทนต่อโรคของลูกปลานะครับแล้วก็การฝึกให้ปลาเป็นปลาที่กินอาหารเก่งจะทำให้ปลาดุกเราเนี่ยเลี้ยงง่ายโตเร็วนะครับทนต่อสภาพแวดล้อมได้ดี
ครับ ครับและท้ายนี้นะครับเกิดมามีผู้สนใจที่จะมาสั่ง ทางกลุ่มแปลงใหญ่นะครับสั่งลูกพันธุ์สัตว์น้ำได้แก่ลูกพวกลูกปลาดุกเนี่ยนะครับก็อยากจะให้ทางพี่สำเนานะครับ รบกวนฝากเบอร์เอาไว้ เผื่อมีใครสนใจจะได้โทรติดต่อมาครับ
เบอร์โทรประสานงานก็086ครับ849 2584หรือจะติดต่อผ่านทางสำนักงานประมงจังหวัดนครนายกก็ได้นะครับ
ครับครับท้ายนี้นะครับทางสำนักงานประมงจังหวัดนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่สำเนาเกาะกาเหนือนะครับประธานกลุ่มแปลงใหญ่นะครับซึ่ง สำหรับผู้ที่ดูชมคลิปนี้นะครับถ้ามีความสนใจในลูกพันธุ์ปลาดุกนะครับที่จังหวัดนครนายกนะครับก็สามารถจะติดต่อมาได้ทั้งที่สำเนาพันธุ์ปลาหรือที่ตั้งกลุ่มแปลงใหญ่เนี่ยนะครับหรือว่าจะ โทรติดต่อมาได้ที่สำนักงานประมงจังหวัดนครนายกนะครับ 037 311 024 นะครับท้ายนี้ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ